สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็มาไลฟ์สดไลฟ์สดอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ มาเบิ่งสภาพ ท้องถนนระหว่างอำเภอโพนทองมาอำเภอกุฉินารายณ์เนาะค่ะ กุฉินารายณ์รถติดเยอะแยะเลยค่ะ รถติดเห็นชัดบ่เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะ รถเต็มเลยค่ะ ทำไมไม่มีใครดู ไม่มีใครดูเลย ไม่มีใครดู อะไรน่ะ สวัสดีค่ะ อะไรมีหัวใจรัวๆด้วย พามาเบิ่งท้องถนนค่ะ พามาดูรถ พามาดูรถ โอ้ <laughs> ว่ามันผู้ใดเลย ตื่นนี่เอง <laughs> รถกำลังกลับจากสัญจรกลับจากกรุงเทพนะคะ รถหลายเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ รถเยอะ มาเทศกาล อ่า พี่น้องมาแต่กรุงเทพกรุงไทยเนาะค่ะ เพิ่นมาเล่นมาเที่ยว อืม มาทำงานก็ ค่ะ รถ รถเพิ่นก็มาเป็นช่วงเป็นช่วงเนาะ โอ้ย อย่าตีงรถหลายเธอ การจราจรหนาคับคั่ง เยอะแยะเลยค่ะ รถเต็มท้องถนนเลย สิมาเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่มั้งค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็น เป็นรถ รถน้อยเยอะค่ะ อีกจักหน่อยก็สิมีรถใหญ่เต็มเลย ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ เข้ามาไวๆเลย อีฟ Channel อันนี้จะเป็นถนน ถนน จาก จากบัวขาวกุชินารายณ์ไปอำเภอโพนทองเด้อ อำเภอโพนทองจะมุ่งหน้าไปโพนทองค่ะ อันนี้ อันนี้หันหน้าไปทางโพนทอง หันหน้าไปทางโพนทองค่ะ รถก็มาเป็นระยะระยะอยู่ค่ะ ขอบใจ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็ อ่า รถเพิ่นก็บ่ทันได้หยุดเนาะค่ะ โรงงาน วันนี้แหละพ่อจะกลับบ้าน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เพิ่นเอาอ้อยเข้าโรงงานเนาะค่ะ โอ๊ย อย่าติงรถหลายลูก มีรถทัวร์รถโดยสารส่วนตัวนะคะ เต็มเลยค่ะ เยอะแยะมาเป็นระยะระยะ มาเป็นระยะระยะค่ะ <laughs> มันมันบ่เข้าที่มา เห็นได้ว่ารถกำลัง คับคั่ง ถนนช่วงนี้สิเป็นแค่สองเลนเนาะค่ะ ก็สิมีสี่เลนอยู่บางช่วงค่ะ ก็ขอให้พี่น้องเดินทางปลอดภัยกันเด้อ ระมัดระวังรถกันกัน คันน้อยก็เบิ่งคันใหญ่คันใหญ่ก็เบิ่งคันน้อยเด้อ รถหลายเลย เป็นระยะระยะ แต่กล้องอาจสิสั่นแหน่เนาะแล้วก็บ่ชัดปานใดเนาะค่ะ บ่ชัดปานใด
เจ้าสิมาจักโมง
กะการคล่องตัวก็ดี ดีอยู่ค่ะ
สิมาจาก
ฮะ
สิมา
ไม่รู้
เขามาหมด
มื้อนี้ล่ะ ก็รถ รถเพิ่นขนอ้อยก็ มื้ออื่นเพิ่นก็จั่งสิหยุดเนาะค่ะโรงงาน โรงงานมื้ออื่นเพิ่นก็จั่งสิหยุดเนาะค่ะก็ระวังรถบรรทุกแหน่เด้อพี่น้อง ขอให้มีความสุขเด้อค่ะปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ เฮงๆรวยๆปังๆเด้อค่ะพู้นน่ะมาเป็นสายเลยค่ะรถสิมาเป็นช่วงเป็นช่วงแต่ว่ากะก็บ่ได้ถือว่าติดเด้อค่ะก็แล่นได้สะดวกค่ะก็ระวังกันเอาทั้งรถน้อยรถใหญ่เราก็จอดอยู่ข้างทางเนาะจอดข้างทางตั้งไกลเติบเดะนี่ พ่อถามพ่อ อืม ตกใจเหรออืมพ่อรับพ่อกับปากนำพ่อก็อยู่คือสิได้มาพ่อพ่อเทอยู่มั้ง
นั่นแหละที่อีส่งไปให้แม่นำ
ส่งอิหยัง
ส่งเค้ก
เค้ก
เอออีเพชรเองด้วยน่ะ
อืม
แสบปะ
อืม
<laughs> อีเห็นอีเพชรอยู่ร้านด้วยนี่ร้านนี่
ร้านจิได้
แสบเลยนี่อยู่ร้านนี่เดี๋ยวเขาสิมาส่งแล้วมื้อนี้
อืมไม่
ละเลน <laughs> ส่งเป้าเปิม
ไม่เห็นได้กินเลย
เดี๋ยวจังกินวันเกิดอีกน่ะ
ค่ะไลฟ์สดมาดู จราจร ระหว่าง อ่าอำเภอกุฉินารายณ์ไปอำเภอโพนทองน่ะค่ะที่รถกำลังวิ่งไปนี่ก็คือสิไปทางอำเภอโพนทองเนาะค่ะ โอ้
เอ้ย
คลิปรถ รถวิ่งมาบ่
วิ่งนะ เดี๋ยวมันไปใส่ละ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย มาเบิ่งก่อน
ตอนนี้ก็รถ ทั้งรถบรรทุกทั้งรถน้อยเต็มหนึ่ง ก็จั่งใดก็ระมัดระวังกันแหน่เด้อค่ะเด้อ เดินทางปลอดภัยกันซุผู้ซุคนเด้อค่ะ
อุ้ยอิหยังกัดวะ
อย่าประมาทกันเด้อค่ะเด้อ
ทำจากร้านนี้นะคะ ไปจากร้าน
อืม
อีกสี่
รถหลายเลยค่ะ ทั้งไปทั้งมาเยอะแยะเลย
ไปเที่ยวอะไร
พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ ตอน ใกล้จะกลางวันเด้อ ใกล้จะเที่ยงแล้ว ใกล้จะห้าโมงยังไม่ถึงห้าโมงเลย ผู้คนก็ขี่รถปลอดภัย จั่งใดก็ขอลงไลฟ์ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ